วันนี้จะดองปูไว้ถ้าใส่ส้มตำนะคะเพื่อนดองไว้ถ้ากินนั่นเองค่ะ ปูนา ล้างสะอาดนอกน้ำแข็งแล้วนะคะเพื่อนจ้า เราก็จะมาใส่โหลแบบนี้จ้า ก็จะมีน้ำกระเทียมดอง น้ำปลานะคะ น้ำปลามนใช้ น้ำปลาธรรมดานะคะทุกคนจ้า น้ำปลา แล้วก็มีเกลือจ้าทุกคน เติมเกลือด้วยนะคะเพื่อนๆ ประมาณโหลละหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ นี่ ส่วนน้ำกระเทียมดองก็ ถุงหนึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ โหลละครึ่งก็พอนะคะเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปอย่างละครึ่งนะคะเพื่อน แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปจ้า เทลงไปน้ำปลาให้ท่วมปูเลยนะคะเพื่อนจ้า สูตรนี้เราสามารถเอาน้ำปลาแช่ไว้ได้เลยนะคะทุกคนจ้า โดยปูเราก็จะคงความมันเหมือนเดิมนะคะ มนทำแล้วเห็นผลจ้าเพื่อนๆดีบอปูบอเฟานะคะเพื่อนเนาะปูบอเวาบอหยัง เพื่อนก็สิคงความมันแล้วก็เข้มพอดี ประมาณนี้ล่ะค่ะเพื่อนเฮ็ดง่ายนะจ๊ะหรือว่าเพื่อนไหนอยากจะทุบกระเทียมใส่ลงไปอีกก็ได้นะจ๊ะเพื่อนเนาะเพิ่มความหอมนั่นเอง แค่นี้เราก็จะได้ปูนาดองแล้วนะคะทุกคนแค่นี้แหละเอ้ยทำไม่ยากค่ะเพื่อนจ๋า ทำไมถึงเติมเกลืออีกเพราะว่าเติมเกลืออีกมันจะได้พอดีเพราะว่าน้องปูเขาก็ จะดูดความเค็มไปมันก็จะใช้ได้พอดีเลยเติม อ่าโหลละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะโหลก็ประมาณกลางๆนะคะโหลไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เราก็จะได้ปูนาดองที่อร่อยเก็บไว้ได้นานนะคะเพื่อนๆจ้า ลองทำดูนะคะเพื่อนจ้าเป็น อ่าสูตรนี้อยู่ได้นานนะคะเพื่อนจ้า ดองปูนา ถนอมอาหารไว้ได้กินนานนะคะเพื่อน เป็นแล้วมนก็เอาตั้งไว้ในตู้เย็นค่ะอยู่ได้กว่าปีนะคะยังรสชาติเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะทุกคนมนทำและเห็นผล สูตรนี้ของมน คิดค้นเองนะคะ ทุกคนลองทำดูจ้า เพื่อนๆเราอาจจะทำแตกต่างกันไปแต่ส่วนตัวมนและทำแบบนี้ คือถนอมอาหารไว้ได้นานนั่นเองค่ะ ยังคงความอร่อยเหมือนเดิมจ้า